ไม่เหมือนนั่น นี่นี่ไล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 ่คนไปนะผมไม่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 ได้ตำนี้ไม่ได้ว่าเนื่องจากเขาไม่เข้าใจ พี่น้องเราญาติเราพี่น้องพ่อแก่แก่ปั๊บนี่จาระหันกล่าวสู่มัสยิดเลยนะปะเนี่ย พี่น้องช่วยเตือนเลย แต่พอเข้ามามัสยิดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมัยอดีตเหล่าเกียรติประวัติมาโกงเลย รุ่นสมัยหลักงัวเรือเหยารุ่นไหนไม่ความว่าลุยเลย แต่ตอนนี้ถูกไม่เลวนะเลิกไม่เลว สามถามสกิจกรรมว่า อะไรที่เมารุ่นนั้นไอ้ที่ไม่ทำไม่ยั้งรุ่นนั้น ไอ้ที่หลักหัวหลักเกยรุ่นนั้นหันต้นตอบัตเลยไหมล่ะอ่านี่ ถามเผื่อความหวังดีพี่น้อง อืมชานตอบัตแล้วเลิกไม่แล้วบ่าวเออ อีต้นว่าตอบัตไหนต้นทำพลือลงเหล่าเลยที่กะนั้นเลยกูเลิกไม่แล้วกูตอบัตกูไม่เอาแล้วนี่กูมามายั้งแล้วนี่คือความเข้าใจที่ยังขาดเขื่อน เตาบัตกับหยุดจากการทำบาปไม่เหมือนนะนี่ผมย้ำเรานะหลายครั้งเลยรู้สึกว่าที่ย้ำให้ไปดองสักทีก็เลย การเตาบัตกับการหยุดทำบาปเหมือนกันหรือไม่ หยุดทำบาปคืออะไร เทเรกนั้นเป็นน้องโฉบไม่ความสมมติว่า งัวชนยกตัวอย่างอืมงัวชน เออ เอ่อ พ่อว่าเก๋เขาไม่โรดไปไม่โรดเลยก็หยุดแล้วไม่ไป อ่านั่นแหละ หรือว่า หวยเบอร์พี่น้องอ่าเนี่ยโฉบไม่ความว่า นะไม่ตั้นใด <coughs> เบิกเบียร์ค่ายน้ำยางที่นะนะแต่พอตัดเสร็จปั๊บก็คือไปเลย เอาโกนตานะนี่แต่เดี๋ยวเอาเบียร์มานี่นี่นี่ไม่ใช่เก็บยางที่ตัดตั้งไว้เลย จบพี่น้องนะ อ่าภาษาจบหวยจบเบอร์ พ่อเก๋เก๋เขาไม่โรดนะเนี่ย หยุดเลิกขับรถไม่ถึงไปไม่ถึงเลย กินลาก็เหมือนกันนะกินประจำกินกินจนกระทั่งวันหนึ่งพี่น้อง นะไม่รถขับรถเลยนะหรือทรายทำตาโมว่าตับตันตันทำไตเก่งนั้น เอาหยุดเลิกไม่กิน พอเลิกพับข่าวมันจิตมายัง ไอ้นี่เขาเรียกว่าคนนั้นเป็นคนหยุดเลิกจากการทำบาป เลยมากมายังที่มัสยิด แต่ถามว่าเขาตอบัตเลยไหมพี่น้องไม่ได้ตอบัตที่ พี่น้องอย่าเข้าใจผิดนั่น ไอ้นั่นเขาเรียกคนหยุดคนเลิกจากการทำบาปไม่ใช่คนเตาบัตจากจากบาป ก็ไม่เรียกว่าเตาบัต เอามามายังเรียบร้อยพี่น้องนะอันกุรอานสี่เกตนะ เรียบร้อยหมด ถามว่าเมื่อเขาเสียชีวิต แล้วเขาได้ตอบัตเลยมาจากบาปนั้น ไม่ได้ตอบัตที่นะเขาเรียกว่าหยุดจากการกระทำบาปดอกปะนั้น ไม่เหมือนนั่น นี่นี่ไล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 ่คนไปนะผมไม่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 ได้ตำนี้ไม่ได้ว่าเนื่องจากเขาไม่เข้าใจ พี่น้องเราญาติเราพี่น้องพ่อแก่แก่ปั๊บนี่จาระหันกล่าวสู่มัสยิดเลยนะปะเนี่ย พี่น้องช่วยเตือนเลย แต่พอเข้ามามัสยิดนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมัยอดีตเหล่าเกียรติประวัติมาโกงเลย รุ่นสมัยหลักงัวเรือเหยารุ่นไหนไม่ความว่าลุยเลย แต่ตอนนี้ถูกไม่เลยนะเลิกไม่เลย สามถามสกิจกรรมว่า อะไรที่เมารุ่นนั้นไอ้ที่ไม่ทำไม่ยั้งรุ่นนั้น ไอ้ที่หลักหัวหลักเกยรุ่นนั้นหันต้นตอบัตเลยไหมล่ะอ่านี่ ถามเพื่อความหวังดีพี่น้อง อืมชานตอบัตแล้วเลิกไม่แล้วบ่าวเออ อีต้นว่าตอบัตไหนต้นทำพลือลงเหลาเลยที่กะนั้นเลยกูเลิกไม่แล้วกูตอบัตกูไม่เอาแล้วนี่กูมามายั้งแล้วนี่คือความเข้าใจที่ยังขาดเขื่อน ไม่ได้ตอบัตที่พี่น้อง ตอบัตก็คือหนึ่งตนจะตองสุขใจเสียใจเศร้าสลดใจในความผิดที่ผ่านมานี่ตนสำนึกผิดเลยไหมนี่เศร้าเสียใจเลยไหม อันหนึ่ง สองเหลียวตนตั้งใจอย่างเนียวเนเลยไหมว่าในบาปนั้นนั้นจะไม่หวนลบไปทำเลย จะรับที่สอง สามตาหากระทำอยู่ต้องหยุดทันที นั่นคนที่หยุดทำบาปนี่ได้ข้อหนึ่งเนี่ย ข้อที่ว่าหยุดทันทีนั้นก็หยุดแล้ว แต่เสียใจในบาปที่ผ่านมาไม่ได้เสียใจที่อ่าสมมติ ตั้งใจอย่างเนียเนว่าอนาคตนี่ฉันจะไม่ลบไปทำแล้วปะนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจที่ แสดงว่าไม่ครบสามชารัตที่พี่น้อง ไม่ใช่ตอบัตตอบัตนั้นไม่ซ้อใช่ไม่ได้ไม่ใช่ตอบัตที่ อ่านี่ย้ำเตือนสักอีกพี่น้องด้วยความเพลอนะ อ่าเข้าใจว่าเราตอบัตแล้วพอเอากันไปเอากันมาจริงๆหยุดจากการทำบาปดอกอ่านะ นะถ้านั่งมงโนราไปนะภาษาจูดก็เลยไม่ฟังว่าเออแขลเดินตามวัวหน้านะ อันนั้นนี่ไม้เล่ไปน้องนะไอ้นั่นนั่นเลยเราไม้เล่แล้วเดินไม่รอดคิดว่าเขาเกี่ยวว่า เข้าใจว่าเราตอบัตเลยเราหยุดเลยเราไม่ไปเล่เลยนั่งมง ไอ้นั่นไม่ใช่ตอบัตนั่นพี่น้องนั่นเขาเรียกว่าหยุดจากการกระทำบาปดอกนะไม่ใช่ตอบัตที่ นะพอเข้าใจแล้วเนาะ อันนั้นที่ว่าย้ำให้พี่น้องเข้าใจ แต่เดี๋ยวเราเข้าใจผิดอยู่นึกว่าอืมฉันตอบัตเลวฉันตอบัตเลวเนาะ ผลสุดท้ายไปวันนักรัฐในบุบัญชีไปน้องไหนว่าตอบัตเอ็นว่าคนหลอกเป็นของฉันนี่เต็มสมุดรึงรังอยู่เลย เพราะเราไม่หลบที่ไม่ตอบัตที่นะนี่สามเงื่อนไข ถ้าไปพัวพันกับฮักคุณอาดัมพี่น้องเกี่ยวพันกับมนุษย์ หลักหัวก็อ่าเนี่ยได้สามชารัตแล้วเสียใจแล้วแล้วก็ตั้งใจอย่างเนียวเนไม่ทำเลยก็หยุดแล้วอาชีพหลัก ชารัตตีเสเพิ่มเติมต้องเสียกาให้ก็ด้วยเลยหัวเจอหลักก็มา หรือไม่ถ้าไม่เสียก็ก็หาลายจากเจ้ามันเสีย เฮ้นะจานก็หาล้านกันเลยจากตนอ่านะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเคียงนั้นนะพี่น้องบอกด้วยเลยว่าหัวเลยตัวหนึ่งหลุดนั้น อ่านี่ว่าเราขี้โชว์ล่ะฮะหลักเกยเอ้ยพอวันรายากระโจน้อยน้อยให้เราต่างเป็นต่างเป็นหาล้านกันเลยนะไม่ได้พี่น้อง มันต้องบอกเลยว่าไอ้เลยอ่าเนี่ยให้ เจ้า เออเจ้ากรรมนายเวรเราได้รู้มั้งเลยว่าว่าว่าไอ้เลยอ่านะ หลักหัวเลยดูนั้นของตนนั้นชานแล้ว แต่วันนี้ชานโตบัตรเลวตนว่าปรือขาวาเลยอ่ะตัวนี้เอาสักกี่พันกี่เบิ้ลกี่ร้อยขาวามาเลยที่ อืมก็ตกลงกันเลยทีเนาะ เอ้เจ้านู่ว่าเอาไปไหนแล้วถ้ามันพ้นไปเลยก็พ้นไปแล้วเรามาอับอาลานกันอ่าอัลฮัมดุลิลลาห์ดีไปเสียพี่น้อง แต่เจ้าหน่วยงานเลยชานคงเฉยอยู่เลยนี่สามสิบปีเลยเสียดายตัวนั้นนั้นทำตายยังเบี้ยมั่งไปเนาะต้องง่ายก็อ่าเนี่ยอันตะเป็น ฮักกุลอาดัม เนาะ และชารัตติห้ามาเพิ่มเติมถ้าเป็นฮักกุลลอฮ์พี่น้องนะไอ้นี่นี่ก็คือเช่นมายังแบบนี้ สมัยอดีตเราคาดด้วยเจตนา เราก็ตอบัตเลวครบหมดเลวเนาะสามเงื่อนไข มาเพิ่มเติมด้วยการโกโดด้วย ถ้าไม่โกโดแสดงว่าการตอบัตนี่ใช้ไม่ได้ เรื่องการตอบัตของเราไปน้องจากบาปตุ่มมายัง ทุกเว้นโยงกับอีกเงื่อนไขหนึ่งเลยคือการโกโด อ่าเนี่ย ถ้าเมื่อโกโดครบนั่นแหละการตอบัตของเราจะบรรลุผลจะซ้อใจได้ เนี่ยมันจะโยงกันอยู่ปะเนี่ยพี่น้องจะโยงกันอยู่ อืม
ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบุญความดีทางไล่เลยเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์